พร้อมไหม
ช่องนั่นแบบนั้นได้ช่อง
ครับวันนี้เรามาพบกันนะครับกับพี่น้องชาวสยามนะครับใน รัฐกลันตันของประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งมีพรมแดนนะติดต่อกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย ผ่านเข้ามาทางด่านโกโลกนะครับ วันนี้เรามาที่วัดมัชฌิมารามนะครับในอำเภอตุมปัดนะครับของรัฐกลันตันนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูวิถีชีวิตนะครับและก็ประเพณีอาหารการกินนะครับ วันนี้เขาก็จะมีนะครับ วันนี้มีอะไรครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนี่จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ
ข้าวคั่วหรือข้าวผัด
ข้าวคั่วหรือว่าข้าวผัดนะครับทีนี้ก็จะรับประทานกับไข่ดาวนะครับแล้วก็หอมเจียวนะครับนะข้าวคั่วนั่นคือลักษณะเขาเป็นคำของเป็นคำกริยานะครับ คือเอาลงไปคั่วในกระทะใช่ไหมครับผมก็จะถูกไหม นะครับแล้วถึง วิธีการทำแตกต่างจากข้าวผัดไหมครับ
ไม่แตกต่างที่เหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันกับข้าวผัดนะครับแล้วถึงภาษาถิ่นเรียกข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ครับภาษา
คำนี้เขาเรียกข้าวคั่ว
คำนี้เรียกข้าวคั่วแล้วไอ้คำเดียวนาซีกอแรงเหมือนกันไหม
กอเร่งเหมือนกันเลย
นาซีกอแรงก็คือเหมือนกัน
ข้าวคั่ว
คำมาเลย
คือคำมาเล คำมาเลก็เรียกนาซีกอแรงนะครับถึงวันนี้แม่ครัวนะครับทำอาหารการกินปรุงอาหารให้เรารับประทานกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะแม่ครัวชื่ออะไรครับ
ชื่อเอี้ย
เจอเอี้ยนะครับคุณผีเอี้ย
เอี้ยเนี่ยไม่ย้ายเลย
อ๋อเอียเอีย
เอี้ยนี่แปลว่าแม่ยายแม่ยายนะครับ
เอียดเอียดเลยว่ะเอียดนั่นเลยเอาว่าเอียดอ๋อ
แม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เล็กเล็ก
ข้าบานรู้นั่นแหละเอียดนั่นแหละ
แปลว่าไม่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่
นั้น
เอี้ยเจอเอี้ยก็คือเอียดนะครับคือไม่ใหญ่นะครับ นะครับ นี่คือวัฒนธรรมอาหารการกินตอนเช้านะครับ ที่ เรานิยมรับประทานกัน แล้วก็มีขนมครับมีขนมสองอย่างนะครับ วันนี้ก็คือ
ขนมน่ะคล้ายกันแหละกับฟังนูน
ขนมก็คล้ายกันกับฟังไทยนะครับ วันนี้มีอะไรครับผีเนี่ย
อันนี้เขาเรียกขนมปั๊ม
ขนมปั๊ม
หรือภาษามาเลยว่าอะปั๊มอะปั๊ม
ปั๊มนะครับ
อันนี้กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บนี่มีทราย
มีทราย
เป็นทรายอะไรครับ
ทรายอะไรเอ่ย มัน
ทรายมันนะครับ
นี่แหละเนี่ย
มัน
สายมันการีแหละมันการีมันเทศ
กะหรี่มันเทศ
อ๋อ
มาการี
กะหรี่
มันผัดกะหรี่มันติดโอเคครับแล้วถึ
เขาเรียกกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บนะครับนะ นิยมรับประทานกัน
ตอนเช้าเลย
ตอนเช้า
กับกาแฟกับน้ำชา
กับโกปีกับน้ำชานะครับนะซึ่ง ถ้าเราไม่มีกิจกรรมที่วัดนี้ปกติหารับประทานได้ที่ไหนครับ
โอ้ตำแถวร้าน กอปีแถวนี้ยังขาย
จะขายโคกับกอปี ขายโคกับ
กอปีหนังแบบว่าพวกแถวนี้พวก ยัง แบบว่าร้านอาหารเล็กๆมีแหละมี
ครับมีเยอะไหมครับร้านตามร้านอาหารมีหลายร้านไหม ครับ
แถวอิสลามละมา เราก็ไปนั่งกินที่ร้านอิสลาม
ครับ ซึ่งนี่ในวัฒนธรรมอาหารการกินนี่นะครับ พี่แอ๊เคยผ่านไปฟังไทยไหมครับ
ไป
แล้วถึงพวกอาหารการกินในฝั่งไทยในรสชาติเนี่ยกับฝั่ง ที่ยุ่งเก๋านะครับบ้านยุ่งเก๋าแท้งนี่แตกต่างกันไหมครับ
คล้ายๆแล้วตัวกับมันแซ่บขึ้นนิดนึง
คือรสชาติ
แซ่บขึ้นนิดนึง
ลาวขนม
รสชาติจะจัดจ้าน
ลาว
จานนิดนึง
เนี่ยลาวขนมชั้นแค่กับขนมชั้นไทยนะคือ
เหมือนกันย่า
ของแค่แข้งนั่นของเรากิน
ของเรา
ของเราร้อยกว่าขนมชั้น
อ๋อขนมจัน
ของแค่แข็งมันสงสัยมันใส่แป้งข้าวเจ้ามา
ครับนี่ก็จะเป็นเนี่ยครับมันคุณลุงไปเอากอปีมานะครับ
กอปีขนม
กอปี เมื่อคืนหาอยู่3-4ร้านนี่กอปี
กอปี นี่คือบรรยากาศเช้าๆนะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับจะรับประทานอาหารเช้าไม่ได้แตกต่างอะไรกับในประเทศไทยเลยนะครับนี่ก็คือพี่น้องเราที่เป็นชาวสยามนะครับที่อยู่ในรัฐกลันตันนะครับ ก็คือสยามตกค้างในสมัยรัชกาลแผ่นดินที่5นะครับรัชกาลที่5ในแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงนะครับ เนื่องในโอกาสที่วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาถ่ายทอดนะครับ ให้การอบรมมาเป็นวิทยากรในเรื่องของกลองยาวก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมการกินอาหารนะครับของพี่น้องเราชาวสยามในกลันตันโดยสมาคมชาวสยามในกลันตันครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกัน EP หน้าครับขอบคุณครับ